นี้ผมจะพามาดูอาการของพัดลมยี่ห้อนะครับ อะไรเนี่ยอิมนะครับ imarflex นะครับ imarflex นะครับ ทางลูกค้าแจ้งมาบอกว่าอาการคือ หมุน มีเสียงดังนะครับหมุนช้ามีเสียงดัง แล้วก็พอทำงานไปสักพักหนึ่ง ทำงานไปสักพักหนึ่งมันก็หยุดหมุนนะครับพอหยุดหมุนเปิดใหม่ก็กลับมาทำงานได้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับอาการเขาบอกว่ามันมีเสียงดังนะครับในระหว่างตอนหมุนทำงานนะครับ แล้ว ครับ ก็แนวลักษณะนี้ก็ไม่อยากจะหมุนนานนะครับพอหมุนไปสักพักหนึ่งคือ ตอนแรกก็หมุนแรงนะเอาไปมาก็แบบหยุดหมุนเลยนะครับ อาการเสียงดังนี่คือนะครับแน่นอนนะ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือน่าจะเป็น น้ำมันภายในแห้งแล้วนะครับน้ำมันภายในแห้งตรงแกนนะครับมันไปสีกับตัว ชุดบูทนะครับ มันก็เลยเกิดเสียงดังนะครับเนื่องจากไม่มีน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็ ตัวบูทน่าจะสึกแล้วนะฮะ บูทก็น่าจะสึกแล้วแกนก็น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ส่วน capacitor นี่คือยังไม่รู้นะครับเป็นพัดลม18นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเช็คยังไงนะครับว่ามันบูทมันสึกยังไงนะครับ เราจับแกนนะครับลองโยกดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นแกนไหม แกนนี่ขยับตามมือผมเลยนะครับ นะ ขึ้นลงนะ ปกติเนี่ยถ้าหากว่าตัวบูทมันดีแกนมันดีเนี่ย นะครับมันต้องนิ่งนะครับมันต้องนิ่งคือมันจะไม่ไหวนะครับมันจะแน่นตึ๊บเลยนะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าระบบแกนมีปัญหาแล้วนะครับ ระบบแกนมีปัญหาเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่ามันสึก ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ หลังจากที่แกะออกมาก็จะเจอแนวลักษณะนี้เลยนะครับ แสดงว่าผ่านงานซ่อมมาแล้วนะครับ ผ่านงานซ่อมมาแล้วนะครับ เขาใช้ capacitor อยู่ที่2ไมโครนะครับ แสดงว่าเขาน่าจะคิดว่าอาการนะครับอาการที่ มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่มันหยุดหมุนช้าเนี่ยเขาคงจะสงสัยว่า เป็นที่อาการนะครับเป็นที่ตัว capacitor เสื่อมนะครับเขาก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับดูจากการ รัดนะครับ รัดตรงเทปดำตรงนี้นะครับ คือบูทมันโยกนะครับมันเหมือนบูทมันไม่ได้ <coughs> เหมือนบูทมันไม่ได้ <coughs> เหมือนบูทมันไม่ได้เสียหายนะครับตัวบูทภายในมันไม่ได้เสียหายนะครับ เหมือนบูทมันโยกไปตาม นะครับ มันบูทมันโยกไปตามตัวกดนะครับเหมือนตัวกดมันไม่แน่นนะครับมันบูทมันโยกไปตามแกนนะครับ แต่ช่องว่างระหว่างบูทนี่คือมันไม่มีเลย นะฮะแต่บูทมันจะหมุนไปตามแกนนะครับ จะเป็นในแนวเหมือนอาการแกนฝืดเลยนะฮะคล้ายๆนะฮะเดี๋ยวเราต้องเปิดมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> ในระหว่างตอนที่ผม นะครับ ไขน็อตออกมานะครับน็อตยาวๆมา มันรู้สึกว่าไขได้ง่ายนะครับไขได้ง่ายนะครับเหมือนผ่านงานซ่อมมาแล้วนะครับ ดึงออกมาก็จะ มีการติดนะครับ ติดตัวเส้นนะครับ เส้นด้ายที่เขามัดไว้นะครับตรงจุดด้านหน้านะครับด้านหน้านี้ดึงออกไม่ได้นะครับ แสดงว่าน่าจะดึงออกได้ทาง ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ต้อง ใช้ความ ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ย ขอบตัวนี้อาจจะไปขูดกับ ขดลวดได้นะครับ ขดลวดทองแดงได้นะครับ โอ้โห นะครับ ดูจากสภาพนะครับ สภาพนะหลวมหมดเลยนะครับหลวมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้เห็นไหม เห็นไหม ไอ้ที่เป็นเย็นๆขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ผมทำนะครับไม่ใช่ผมทำนะครับ เห็นไหมฮะ มันเหมือน ผ่านนะครับมันเหมือนผ่านสนามมาแล้วนะครับผ่านสนามในที่นี้คือผ่านงานซ่อมมาแล้วเห็นไหม เนี่ยเงยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับ เหมือน การกดบูทตรงนี้ไม่แน่นนะครับไม่รู้เป็นเพราะว่า เขางัดออกมาเพื่อใส่หรือว่ามัน เป็นความผิดปกติของมันเองนะครับ ดู ได้500นะครับ549นะครับ549โอห์มนะครับ ตัวเลขนิ่งถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็บางทีเนี่ยคือ ในรอบของการพันแล้วก็ขนาดของขดลวดเนี่ย มันจะ สร้างความแตกต่าง นะครับแตกต่างกันของค่าโอห์มนะครับ มันจะไม่ค่อยเสถียรกันนะครับคือบางทีบางคนถ้าไม่มีประสบการณ์ในการเช็ควัดแนวลักษณะนี้อาจจะดูหลงทางเอ๊ะมัน ใช้ได้อยู่ไหมอะไรไหมนะครับ <coughs> ก็ ช่างเก่าเขา นะครับ ทำไว้เราก็ต้องไอ้บูทแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาถอดมาง่ายนะครับเวลาใส่ก็ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับ และบูทนี้มันมีความ แข็งนะครับมีความเป็นสปริงอยู่ในตัวนะครับ และภายในมันจะมี มันจะมีล็อกนะครับมันจะมีล็อกนะครับ ถ้าใส่ไม่เข้าล็อกเนี่ย คือ มันก็จะไม่ แน่นนะครับมันก็จะไม่เป็นสปริงนะครับมันก็จะหลวมนะครับ เหมือนเขา สำลีน้ำมันพวกนี้เขาก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับดูจากสำลีนะฮะ และบูท ก็ยังดีอยู่เลยนะฮะบูทก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับบูทก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตอนแรกผมนึกว่าบูทสึกแกนสึกนะครับ ที่ไหนได้เขาใส่ตัวชุดแหวนกดสปริงนี้ไม่แน่นนะครับเนี่ยมันจะมีบ่าเนี่ย เห็นไหมมันจะมีบ่าข้างในรองรับ แหวนแนวลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะใส่ยากนะครับ ก่อนอื่นผมต้องเคาะแหวนตัวนี้ให้มันเรียบก่อน เนี่ยเคาะแบบบ้านๆนี้แหละ จุดสำคัญนะครับของตัวกดบูทจะมีประสิทธิภาพหรือว่าไม่มีนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงปลายตรงนี้นะครับ ปลายตรงนี้เราต้องเคาะให้มันเรียบนะครับ ปลายตรงนี้ นะครับจะแน่นไม่แน่นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ขอบตรงนี้มันจะมีอาการ บวมบิดเบี้ยวเอียงนิดนึงนะครับเราก็ต้อง ทำการ เคาะให้มันสมดุลกันนะครับ ให้มันเป็นร่องเป็นนูนนะครับ พลิกมาเคาะนะครับ ทีนี้นะครับ ความยากในการใส่แหวนนะครับ ทีนี้เรามาวัดดูนะครับ เรามาวัดดูระยะตรงนี้ คือความยากของการ ใส่แหวนนะครับคือการใส่แหวนตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ให้มัน ตกลงร่องนี้พอดีนะครับมันจะเป็นร่องบ่ารับพอดีนะครับ เป็นร่องไหม เป็นบ่ารับนะครับเป็นบ่ารับนะครับถ้าหากว่าเป็นในแนวแบบให้มันเข้าร่องเนี้ยจะใส่ยากนะครับ อันนี้ยากระดับกลางนะครับ ยากระดับกลางนะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าแหวนมันเป็นแหวนสปริงที่แข็งนะครับ เป็นแหวนสปริงที่แข็งนะครับ มันจะไม่เหมือนฮาตารินะครับที่เราแบบดันๆแล้วเราเบี่ยงงัดเลยแล้วเข้าได้เลยนะครับมันจะไม่เหมือนนะครับ สำหรับงานแบบนี้เราก็ต้อง ใช้ เทคนิคพิเศษนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับ ผมก็จะงอแหวน ลงมานะครับ นะผมจะงอแหวนลงมาแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อ ให้มันมีระยะในการ นะครับ ให้มันมีระยะในการใส่แหวนเข้าไปนะครับ ในการกดแหวนหรือว่าใส่แหวนเข้าไปนะครับผมจะงอ ต้องงอเข้ามาอีก แหวนพวกนี้หักง่ายนะครับแต่ถ้าหักก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าหักยิ่งดีนะหักแล้วก็จะใส่ง่ายนะครับ งอเพื่อที่จะหาระยะเพื่อที่จะกดเข้าไปให้ได้นะครับ ถ้าการกดนะครับถ้าการกดไม่ได้ระยะมันก็จะดันเข้ายากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอาศัยประสบการณ์อันน้อยนิดของผมนะครับ เพื่อที่จะทำการ ใส่ตัวแหวนกดบูทนี้เข้าไปนะครับ เพื่อมานำเสนอให้กับ เพื่อนช่างนะครับ เพื่อน FC ทุกคนนะครับได้ดูกันนะครับ ถ้าไลฟ์สดให้ดูก็น่าจะมีคนท้วงบ้างนะฮะโอเคเอาใหม่นะครับ โอเคนะฮะก็ผมก็ ใส่มันค้างเติมก่อน พยายามจะให้มัน บุ๋มลงไปข้างล่างเยอะนะครับเวลาเรา ให้มันอยู่ตามร่องนะครับ ตัวบูทเนี่ยเราก็ต้องจัดให้มันดีๆนะฮะ ผมก็จะไล่การงัดขอบๆก่อนนะครับเพื่อให้มันเข้าไปนะครับ เล็บจิกเข้าไป กรรมวิธีการนี้ก็จะยากนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวทีนี้ ถ้าจะใช้เล็บจิกงัดเข้าไปมันน่าจะ ยากนิดหนึ่งนะครับก็ต้องใช้วิธีการ ไล่ขอบนะครับ ไล่ขอบ การไล่ขอบผมขออนุญาตใช้ เครื่องมือพิเศษนะครับคือใช้เท้านะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะครับ ผมต้องค่อยๆไล่ขอบนะครับ นะครับชุดแกนพัดลม imarflex เครื่องนี้นะครับ คือเป็นตัวชุดพัดลม 18 นิ้วนะครับแต่ใช้แกน นะครับไม่ใช่ใช้แกน ไม่ใช่ใช้แกน 9 มิลนะครับเป็นใช้แกน 8 มิลนะครับ แต่เป็น 16 นิ้วนะครับแต่เป็น 18 นิ้วนะครับพูดผิด นะครับแต่ใช้แกน 8 มิลนะครับ แบบใช้ในแนวเหมือนกับของฮาตารินะแต่เป็น 18 นะฮาตาริถ้าเป็น 18 นิ้วก็จะใช้เป็นแกน 9 มิลจะใหญ่หน่อยอันนี้เป็นใช้แกน 8 มิลนะครับ โอเคนะ ก็เพิ่มเติมเสริม อะไรให้เขาหน่อยนะครับเนื่องจากมันเหมือนของจะขาดนะครับของจะขาดก็เลยเติมให้เขาหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็ประกอบพร้อมที่จะ นำส่งลูกค้าได้เลยนะครับ มันเหมือนระยะโรเตอร์มันมีการ เคลื่อน นิดนึงนะฮะ ผมจะทำการตอกย้อน ลงไปนิดนึงนะครับ ยังขาดอยู่อีกนิดนึงนะฮะ มันยังขาดอยู่อีกนิดนึงมันต้อง เคาะลงไปอีก มันเหมือนจะติดนะฮะระยะโรเตอร์ได้แล้วนะครับมันเหมือนจะติด นะฮะ มันเหมือนจะติดไอ้ตัวเนี้ย มันเหมือนจะติดไอ้ตรงเนี้ยนิดนึงนะฝน ออกนะฝนออกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ ปาดเรียบร้อยนะครับทั้งปาดแล้วก็มาฝนนะครับ โอเคดูดิคราวนี้มันจะได้ไหม ต้องตั้งระยะทุ่นใหม่นะฮะ ตั้งระยะโรเตอร์ใหม่ แล้วก็มาปาดใส่ตัวนี้ไว้นะครับมันให้ตัวเนี่ยบูทตัวนี้มันจะได้ไม่เลื่อนนะครับ เนี่ยความสำคัญตัวนี้คือเป็นตัวคั่นนะครับ เป็นตัวคั่นเพื่อไม่ให้ตัวบูทมันเลื่อนนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้ตัวบูทมันเลื่อน แต่มันก็จะเลื่อนอยู่นะครับเพราะว่าเราดึงแรงนะครับถ้าปกติแล้วมันจะไม่เลื่อนนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ ทีนี้ก็จะมีระยะดึงนะครับคือ นะครับตรงจุดนี้นะครับมันก็จะมาเสมอกับ ขอบนะครับ มันจะมาเสมอกับขอบนี่พอดีนะฮะ นี่ขอบตัวชุด stator ตรงเนี้ยนะฮะ เวลามันทำงานมันก็จะดึงนะครับดึงเพื่อให้หาระยะตรงนี้นะครับพอดีมันถึงจะทำงานได้นะครับ ถ้ามันไม่พอดีมันก็จะดังกึ๊ดพัดลมมันจะไม่มีแรงนะครับโอเคผมจะไม่ใส่แหวนนะครับ คือ ที่เขาใส่แหวนมาให้เนี่ยเพื่อเป็นการสร้างระยะรุนนะครับเพื่อสร้างระยะรุนนะฮะ เพื่อสร้างระยะรุนให้มันพอดีนะครับเราไม่ใส่แหวนก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าหากว่าระยะรุนมันได้แล้วเราใส่แค่ตัวดำๆนั้นก็พอนะครับเห็นไหมตอนนี้มีระยะรุนละ ทีนี้ก็ เอาดีฮะ ได้ยัง ดึงมาได้พอดีแล้วนะดึงมาแล้วโอเคนะโอเคแล้ว มาตรฐานแล้วทีนี้ก็ใส่น็อตได้เลย ดึงสาย ตัวนี้ออกมาก่อน ก็ <coughs> ตัวนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพัดลมimarflex นะครับ18 นิ้ว รุ่นนี้นะครับ ก็หมุนเร็วแรงดีนะครับอันนี้เป็นเบอร์ 3นะครับ เบอร์ 1ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่ค่อย นั่นแหละพอเบอร์ 2มาก็แรงขึ้นมานิดนึงนะครับ พอเบอร์ 3ก็จะแรงมากนะครับ โอเคนะครับ ก็อาจจะมีหลายๆคนสงสัยว่าซ่อมยากไหมนะครับ ระบบ มันเหมือนกันกับ ระบบมันเหมือนกันกับพัดลมทั่วไปนะครับมันจะยากตรงที่ ต้องมาตั้งระยะใหม่ ต้องมาเปลี่ยนสำลีซับน้ำมันแล้วก็ใส่แหวนกดบูทนะครับต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ แล้วก็การตั้งระยะของทุ่นนะครับก็คือสิ่งสำคัญต้องอาศัยประสบการณ์และก็ความรู้นะครับ ก็สำหรับคนที่นะครับหัดซ่อมใหม่ๆก็ นะครับสู้ๆนะครับ ก็ไม่มีอะไร ยากไปเกินกว่าความพยายามนะครับก็คงขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ